สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ After Work Channel นะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผม แอดโอ๊ต After Work นะครับ และเราจะนำพาให้คุณไปสู่เส้นทางสู่การวิ่ง Ultra 10 ชั่วโมง ในปี 2025 ในปีนี้ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ 5 เดือนที่แล้วครับ ผมมีอาการบาดเจ็บ หมอนรองเข่าและเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดจากอุบัติเหตุเล่นแบดมินตันครับ ก็ทำให้รักษาตัวจนถึงตอนนี้ยังไม่สมบูรณ์ 100% นะครับ แต่ว่าผมอยากลงวิ่งในงานนี้ครับ เพราะว่าประทับใจจากปีที่แล้วที่ผมลง 10 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งในปีนี้ผมไม่สามารถลง 10 ชั่วโมงได้ด้วยสภาพอาการขาที่บาดเจ็บอยู่นะครับ ผมจึงขอลงระยะ 5 ชั่วโมงครับ ซึ่งก็ยากพอสมควรกับผมสภาพในตอนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแชร์การฝึกซ้อมของผมนะครับ ก่อนจะถึงวันแข่งและลงคลิปวันแข่งให้ติดตามชมกันด้วยนะครับ ก็รับชมกันได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ก่อนจะเข้าเนื้อหา ผมขอแชร์บทกวีของไอริส บทกวีหนึ่ง ดังนี้นะครับ ในเรื่องของการใช้เวลา จงใช้เวลาเพื่อทำงาน เพราะมันคือรางวัลของความสำเร็จ จงใช้เวลาเพื่อตรึกตรอง เพราะมันคือขุมพลังงาน จงใช้เวลาเพื่อเล่น เพราะมันคือเคล็ดลับของความเยาว์วัย จงใช้เวลาเพื่ออ่าน เพราะมันคือรากฐานของความรู้ จงใช้เวลาเพื่อเป็นมิตร เพราะมันคือประตูสู่ความสุข จงใช้เวลาเพื่อจะฝัน เพราะมันคือหนทางสู่ดวงดาว จงใช้เวลาเพื่อจะรัก เพราะมันคือความสุขที่แท้จริงของชีวิต จงใช้เวลาเพื่อมีความสุข เพราะมันคือดนตรีของจิตใจ จงใช้เวลาเพื่อดื่มด่ำ เพราะมันคือรางวัลของการกระทำ ผมว่ามันคือบทกวีหนึ่งที่ดีใช้ได้เลยนะครับ เกี่ยวกับการใช้เวลาในชีวิตนะครับ และเพื่อนๆใช้เวลาในชีวิตดีพอแล้วหรือยังครับ ต่อไปนี้ผมขอแบ่งเป็น 4 part ของเส้นทางนะครับ 1 คือ weight training ครับ 2 การวิ่ง 3 ผ่อนคลาย และ 4 วันแข่งขันนะครับ โดยผมจะขอเริ่มที่ part ที่ 1 ของผมนะครับ คือ part weight training นะครับ ใน part ของส่วน weight training นะครับ ผมจะเน้น weight training บริเวณขาเป็นส่วนใหญ่ครับ เพราะว่าจะพยายามฟื้นฟูกล้ามเนื้อขาให้กลับมาแข็งแรงได้เหมือนเดิมครับ ผมบาดเจ็บตรงบริเวณเข่าด้านซ้ายครับ ก็ตอนนี้ขาข้างซ้าย มีขนาดที่เล็กกว่าขาด้านขวาครับ ซึ่งตอนที่ผมบาดเจ็บใหม่ๆครับ ขาข้างซ้ายไม่ค่อยได้ใช้งานครับ เพราะว่าเดินไม่ค่อยไหว เดินกระเพกเลย ก็เลยต้องใช้น้ำหนักขาข้างขวาเยอะ จนทำให้ตอนนั้นขาข้างขวามีอาการเจ็บเล็กน้อยตามเลยครับ เพราะว่าต้องรับน้ำหนักขาข้างซ้ายด้วย ต้องขอบคุณขาข้างขวามากๆครับ เมื่อขาข้างซ้ายเริ่มลงน้ำหนักได้ ผมก็ต้องเริ่มเน้นเวทขาข้างซ้ายให้มีขนาดใหญ่เท่าขาข้างขวาและความแข็งแรงเท่ากันครับ ซึ่งคุณหมอแนะนำว่าพยายามเวทขาด้านซ้ายก่อนครับ หรือว่าจะทำจำนวนเซตให้มากกว่าขาข้างขวานะครับ เพื่อที่จะให้ขาข้างซ้ายมีขนาดใหญ่เท่าขาข้างขวาครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ทำการวัดระยะรอบขาอยู่ เพื่อเช็คและนำข้อมูลมาปรับแผนการออกกำลังกายครับ เพื่อเน้นให้ได้ประสิทธิภาพและเพิ่มมวลกล้ามเนื้อให้ได้มากและไวที่สุดครับ และนี่เป็นการบริหารกล้ามเนื้อลำตัวของผมนะครับ และแขนหลังทุกส่วนนะครับ เพราะว่าผมจะใช้กล้ามเนื้อส่วนนี้ด้วยครับ เพราะว่าอนาคตผมจะเข้าร่วมในการแข่งขัน Hyrox และสปาร์ตันครับ ซึ่งผมมีความสนใจในการที่จะเข้าร่วมในการแข่งขัน 2 ชนิดนี้ด้วยครับ ซึ่งผมจะบริหารกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายครับ ไหล่ แขน ลำตัว แกนกลางลำตัวครับ เพราะว่ากล้ามเนื้อส่วนนี้ก็เป็นส่วนสำคัญครับ ที่จะใช้ในการแข่งขัน Hyrox ครับ ซึ่งในปีนี้ครับ ถ้าผมบริหารกล้ามเนื้อขาได้แข็งแรงมากขึ้น แล้วผมจะเข้าตารางซ้อมเหมือนกันครับ ซึ่งในการบริหารกล้ามเนื้อลำตัวหรือขานะครับ ตอนนี้ผมใช้แผนในการเล่นอย่างละ 4 เซตครับ เซตละ 10 ครั้ง โดยการเพิ่มจำนวนน้ำหนักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ตามที่กำลังไหวนะครับ ก็ตารางของผมในการเล่นก็จะประมาณนี้ครับในช่วงนี้ ซึ่งในช่วง 1-2 เดือนนี้นะครับ ผมจะเน้นเวทเป็นหลักครับ เพราะว่าจะเสริมกล้ามเนื้อให้แข็งแรงก่อนครับ ซึ่งกล้ามเนื้อขาของผมยังไม่แข็งแรงมากเท่าที่ควรนะครับ ต้องเสริมกล้ามเนื้อให้แข็งแรงก่อน โดยหลังจากการแข่งขันวันที่ 4 พฤษภาคมเนี่ยครับ อัลต้า 10 ชั่วโมงเนี่ยครับ ผมจะเริ่มเน้นซ้อมการวิ่งมากขึ้นแล้วครับ แล้วก็จะเข้าตารางเข้มข้นมากขึ้นในการวิ่ง เพื่อที่จะทำ New PB ในการแข่งขันบางแสน 42 ในปีนี้นะครับ ซึ่งในปีที่แล้วนะครับ เป็นการแข่งขันบางแสน 42 ครั้งแรกของผมครับ ก็เป็นช่วงที่ผมบาดเจ็บใหม่ๆเลย 1-2 เดือนแรกครับ ผมไม่สามารถวิ่งจบได้แน่นอน เพราะว่าตอนนั้นเดินยังเดินปกติไม่ได้เลยครับ เดินกระเพก แล้วก็วิ่งได้ไกลสุดก็ประมาณ 2-3 กิโลครับ แต่ว่าผมมีสิทธิ์ลอตโต้ไปแล้วครับ ตอนก่อนบาดเจ็บครับ ผมจึงอยากรักษาสิทธิ์แล้วก็อยากเข้าร่วมการแข่งขันเป็นครั้งแรกครับ ผมก็เลยไปวิ่ง เพื่อพิสูจน์ตัวเองแล้วก็ซึมซับบรรยากาศของงานวิ่งบางแสน42ครั้งแรกนะครับที่ลอตโต้ได้ วันนั้นก็เซอร์ไพรส์มากครับผมสามารถวิ่งไกลกว่าที่คิดได้ผมวิ่งไปถึง20โลครับ ในสภาพขาที่แบบเดินกระเพกครับ ก็ถือว่าภูมิใจตัวเองมากครับในวันนั้น ก็เป็นจุดเริ่มต้นครับในปีนี้ที่ผมจะฟื้นฟูตัวเองและกลับมาล้างตาเพื่อทำ New PB ครับให้แรงกว่าสถิติมาราธอนแรกของผมนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับ และนี่ก็คือส่วน part ของการซ้อมวิ่งของผมนะครับ คือในเดือน 1-2 เดือนนี้ครับผมจะซ้อม Easy อย่างเดียวครับโซน 2 เพื่อฟื้นฟูกล้ามเนื้อตัวเองให้พอฟื้นกลับมาได้ครับแล้วก็จะมีวิ่งเร็วสลับช้าบ้างนะครับก็ interval เพื่อเสริมสร้างแรงกล้ามเนื้อ ให้ได้มากขึ้นนะครับ ซึ่งในส่วนของเดือนนี้นะครับคุณหมอแนะนำให้ผม วิ่งเร็วสลับช้าครับถ้าเป็นภาษานักวิ่งก็คือการ interval ครับ ผมก็จะมีสลับวิ่ง interval สัปดาห์ละ1ครั้งนะครับไม่ถึงกับวิ่งมากแต่ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นโซน2 easy อย่างเดียวครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ 1-2 เดือนนี้เป็นการเตรียมกล้ามเนื้อครับผมจะเน้นเวทเป็นหลัก ก็ให้กล้ามเนื้อพร้อมครับในการที่จะซ้อมวิ่งอย่างเข้มข้นมากขึ้นครับในเดือนหลังจากพฤษภาคมนี้ครับ ในการเตรียมกล้ามเนื้อพร้อมที่จะวิ่งเร็ว ให้ได้ไกลและนานมากขึ้นครับและเสริมสร้างประสิทธิภาพของปอดด้วยครับ จากการที่ผมบาดเจ็บจากหมอนรองเข่าและเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดจากอุบัติเหตุการเล่นแบดมินตันนะครับผมไม่ได้วิ่ง เต็มที่หรือว่านานๆทีวิ่งทีมา5เดือนแล้วครับก็ทำให้ค่า VO2 max ผมตกลงไปเยอะแล้วครับ จาก52 53ครับก่อนการบาดเจ็บครับตอนนี้เหลือประมาณ44ครับในวีคที่แล้วส่วนในวีคนี้ล่าสุดเพิ่งวัดเมื่อวานนะครับได้ประมาณ46ครับ ซึ่ง เป้าหมายของผมเลยคือจะฟิตซ้อม ให้ได้ดีกว่าเดิมครับก่อนที่การบาดเจ็บก็ได้มากกว่า 52-53 ครับพยายามฟื้นฟู ให้ดีกว่านั้นนะครับ เพื่อในการแข่งขัน บางแสน42จะได้ New PB นะครับ และเป้าหมายของผมในการวิ่งนะครับ ก็คือผมจะวิ่งให้ได้ครบ100กิโลทั้งเทรลและถนนครับ ก็จุดเริ่มต้นมาจากหนังสืออัลต้าแมนเส้นชัยและเหตุผลที่แฟนผมได้เอามาให้ผมอ่านครับ จึงทำให้เป็นจุดเริ่มต้นที่ผมเกิดแรงบันดาลใจในการวิ่งนะครับจุดเริ่มต้นในการวิ่งของผมคือ เล่มนี้นะครับก็ ทำให้ผมวิ่งมาถึงทุกวันนี้ครับประมาณ2ปีแล้วครับ แล้วก็มาสะดุดบาดเจ็บต้องเริ่มจากติดลบ เริ่มศูนย์ใหม่ครับก็เดี๋ยวเราจะฟื้นฟูไปด้วยกันนะครับให้ถึงเป้าหมายให้ได้ครับ และ part ที่ 3 ของผมนะครับคือ part relax นะครับพักผ่อนคือผมจะมีวันหนึ่งวันนะครับสำหรับในการเล่นกีฬาที่ชอบนะครับ relax ตัวเองคือผมชื่นชอบกีฬาต่อยมวยไทยอยู่แล้วครับ ผมก็เลยใช้เวลาวันหนึ่งนะซ้อมมวยไทยแต่ว่าพยายาม save เข่าข้างซ้ายนะครับไม่ค่อยออกอาวุธข้างซ้ายมากเพื่อลดอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมนะครับ เป็นกีฬาที่ชอบ relax ครับเหมือนเป็นการ cross training ครับ หรือว่าบางทีผมก็จะเล่นกีฬาอื่นไปด้วยครับแต่ว่าไม่เล่นหนักนะครับ และอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือการยืดเหยียดนะครับเป็นกิจวัตรประจำวันที่ผมจะต้องทำนะครับ เพื่อเป็นการฟื้นฟูและคลายเส้นที่ผมได้ออกกำลังกายและ ลดการเกิดการผังผืดบริเวณที่บาดเจ็บด้วยนะครับ นี่เป็นส่วนสำคัญเลยนะครับที่ผมจะต้องทำนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำตามท่าที่คุณหมอแนะนำนะครับ ก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ผมไม่เกิดผังผืดครับสามารถยืดเหยียดเข่าและขาได้ตรงครับเพราะก่อนหน้านี้ตอนที่ผมบาดเจ็บใหม่ๆครับผมไม่สามารถยืดขาข้างซ้ายที่บาดเจ็บให้ตรงได้ครับงอได้ไม่สุดแต่ว่าผมทำทุกวันนะครับอย่างมีวินัยจึงทำให้สามารถ ยืดเหยียดตรงได้แบบคนปกติแล้วครับก็ทำให้สามารถออกกำลังกายได้เหมือนคนปกติมากขึ้นนะครับ ก็ part นี้ครับก็ยังต้องทำอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่า เราออกกำลังกายแนวนี้นะครับการยืดเหยียด ก่อนและหลังในการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับลดอาการบาดเจ็บได้ด้วยนะครับ และ 1-3 part ก็สิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะเริ่ม part ที่ทุกท่านรอคอยนะครับคือ part ที่ 4 ในการ part ของการแข่งขันนะครับก็เดี๋ยวขอเริ่มคลิป ต่อไปนี้เลยนะครับ